สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้จะมีกิจกรรม กลุ่มนะคะ ที่เราสามารถบริหารจัดการในชั้นเรียนออนไลน์ของเราได้เลย โดยที่เราไม่จำเป็นต้องออกจากห้อง Zoom นะคะ แล้วก็ไม่จำเป็นจะต้องเข้าไปดูกลุ่มย่อยใน Breakout Room ตลอดเวลานะคะ เราสามารถให้ผู้เรียนเนี่ย แบ่งกลุ่มไประดมสมอง แล้วก็ทำการสรุปความพร้อมกับเตรียมนำเสนอได้ผ่าน Google Slide แล้วเราในฐานะผู้สอนเองเนี่ยเราก็สามารถมอนิเตอร์ผู้เรียนผ่านทาง Google Slide ได้ว่าความคืบหน้าในการระดมสมองเนี่ยไปถึงไหนยังไงบ้างแล้วนะคะ เดี๋ยวจะให้ดู ตัวอย่างสำเร็จที่ได้นำมาใช้นะคะ ก็คือ เราตั้งประเด็นกิจกรรมไว้ให้ผู้เรียนนะคะ แบ่งกลุ่มตามหัวข้อที่รับผิดชอบไป จากนั้นเราก็ไปเดี๋ยวจะแนะนำวิธีการสร้างสไลด์แบบง่าย แล้วก็นำลิงก์เนี่ยไปแขวนใน Google Classroom เพื่อให้ผู้เรียนเนี่ย คลิกลิงก์แล้วก็นำมาแก้ไขในสไลด์เดียวกันได้เลย ในสไลด์เนี่ยจะนับเป็น1สไลด์ ในตัว Google Slide เนี่ยนะคะ จะมีหลายหน้านะคะ เพราะฉะนั้นในแต่ละหน้าเนี่ยเราก็สามารถสร้างหัวข้อไว้ โดยผู้สอนเองเนี่ยสร้างหัวข้อหลักๆไว้แค่หน้าเดียวก่อน แล้วก็จากนั้นเนี่ยเมื่อผู้เรียนเข้ามาแล้วเนี่ยเขาก็จะสามารถดำเนินการเพิ่มเติมแก้ไขสไลด์ตามหัวข้อที่เขาได้รับผิดชอบเอง เราพยายามใช้พื้นหลังอะค่ะ เป็นสี อย่างเช่นหัวข้อที่1ก็จะเป็นสีน้ำเงิน หัวข้อที่2เราตั้งไว้อาจจะเปลี่ยนเป็นสีเหลือง หัวข้อที่3ก็เป็นสีฟ้า หัวข้อที่4เป็นสีชมพู แล้วก็มีชื่อหัวข้อหลักๆไว้ให้นะคะ ส่วนอื่นๆที่เห็นเนี่ยค่ะที่เป็นข้อความที่เป็นรูปสติกเกอร์ไอคอนต่างๆ หรือการจัดวรรคจัดหน้าอะไรเหล่านี้ ผู้เรียนเขาจะเป็นคนดำเนินการในกลุ่มย่อยเขาเอง แต่ในระหว่างที่เราให้เขาทำกิจกรรมระดมสมอง แล้วก็สรุปความพร้อมนำเสนอเตรียมนำเสนอเนี่ย เราสามารถ นั่งมอนิเตอร์ผ่าน Google Slide แล้วก็แวะเข้าไปเยี่ยมใน Breakout Room โดยใช้ Zoom นะคะ ก็เป็นระยะระยะได้นะคะ เพื่อเข้าไปให้คำแนะนำนี้จะขออนุญาตแนะนำ วิธีการในการเริ่มต้นสร้าง Google Slide นะคะ ก็ไปที่จุด3จุดจุดจุด9จุดนะคะ แล้วก็ไปที่ ไอคอนสไลด์ นะคะ จากนั้นก็แล้วแต่ว่าจะเลือก template หรือเป็นสไลด์ว่างก็ได้นะคะ เรากำหนดหัวข้อประเด็นการเรียนรู้เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะ เราก็มาสร้าง เป็น งานนำเสนอรอไว้นะคะ ไม่ยากเลยค่ะ แค่ไม่กี่ขั้นตอนนะคะ เป็นกิจกรรมระดมสมองนะคะ เราก็สร้างสไลด์รอผู้เรียนไว้เลยค่ะ อย่างเช่นกลุ่มนี้กลุ่มที่1นะคะ สร้างไว้แค่ หน้าเดียว เนาะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะให้แต่ละกลุ่มเนี่ยสามารถดำเนินการสร้างเพิ่มเติมได้ นะคะ แต่ว่าข้อควรระวังของการใช้ตัว Google Slide ก็คือว่าเดี๋ยวเราจะอนุญาตให้ ผู้เรียนเนี่ยเข้ามาอยู่รวมกันได้ทั้งห้องนะคะ เข้ามาอยู่ในสไลด์เนี่ยได้หมดเลย เพราะฉะนั้นหนึ่งผู้เรียนเองจะต้องรู้ว่าเขาเนี่ยอยู่กลุ่มไหน แล้วก็เขาจะต้องระมัดระวังในการที่จะไม่ไปแก้ไขข้อความหรือรายละเอียดอื่นๆของเพื่อน หรือที่สำคัญเลยก็คืออาจจะไปลบเผลอไปลบสไลด์กลุ่มเพื่อนได้นี่เราก็ต้องแจ้งทำความเข้าใจก่อนว่าผู้เรียนหนึ่งควรจะต้องมีความระมัดระวัง แล้วก็ในการดำเนินงานของกลุ่มตัวเอง จะเพิ่มจะลบอะไรสามารถทำได้เฉพาะในกลุ่มตัวเองเท่านั้น อันนี้ก็คือ ทำให้ผู้เรียนเขาได้เกิดกระบวนการวางแผนนะคะ เกิดความรอบคอบในการทำงานมากขึ้นได้อีกนะคะสมมติตรงนี้นะคะ ก็แนะนำว่าให้ใช้เป็นสีพื้นหลังนะคะ สีพื้นหลังกลุ่มที่2ก็จะเป็นสีพื้นหลัง ที่มันดูแตกต่างกันนะคะ ผู้เรียนเขาก็จะได้ เอ๊ะขึ้นมาได้ว่าโอเคสีเหลืองนี่คือเป็นของเขา นะคะ ฟ้าต่อไปชมพู นะเนี่ยค่ะ ประมาณอย่างนี้สมมติว่าเรามี3กลุ่มนะคะ จากนั้นเสร็จสิ้นละ เสร็จสิ้นปุ๊บเราไปที่ปุ่มแชร์นะคะ ตั้งชื่อโอเค การตั้งชื่อก็คือ ลืมขั้นตอนนี้ไปนะคะ เมื่อกี้ เดี๋ยวนะคะ ขั้นตอนการตั้งชื่อตรงนี้ค่ะซ้ายมือ ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ตั้งเขาก็จะเอาในหน้าแรกเนี่ยค่ะเป็นชื่อสไลด์ไปเลย จากนั้นไปกดแชร์นะคะ กดแชร์เนี่ยเราสามารถระบุอย่างเช่นกลุ่มที่1ขออีเมลตัวแทน กลุ่มที่2ขออีเมลตัวแทน ให้แค่ตัวแทนสามารถเข้าไปได้นี่คือแบบที่1นะคะ แบบที่2ก็คือ จะกำหนดเฉพาะอีเมลของหน่วยงาน หรือถ้าเกิดให้ใครก็ได้ที่เห็นลิงก์เนี้ยสามารถเข้ามาได้ก็ไปคลิกนะคะ เมื่อสักครู่ แล้วก็ทุกคนที่มีลิงก์ จะสามารถทำอะไรได้ก็เป็น Editor ได้ นะคะ ต้องเปลี่ยนให้เขาเป็น Editor นะคะ เป็น Editor เพื่อแก้ไข จากนั้นเราก็คัดลอกลิงก์ตัวนี้ค่ะ ส่งให้ผู้เรียนทางไลน์กลุ่มทาง Facebook Group หรือทาง Google Classroom ได้เลยนะคะ กดเสร็จสิ้นปุ๊บนะคะ สมมติเราไปที่ Google Classroom เนี่ยค่ะ เราก็จะสามารถไปเพิ่มเป็นในส่วนของเนื้อหานะคะ แล้วก็ตั้งหัวข้อไปว่าเป็นกิจกรรม ระดมสมอง แล้วก็ไปวางลิงก์ได้เลยนะคะ คลิกขวาวางลิงก์แล้วก็เพิ่มลิงก์ นะคะ จากนั้นตรงนี้ค่ะ บันทึกเป็นแบบร่าง เพื่อผู้เรียนจะยังไม่เห็นกิจกรรมตรงนี้เนี่ยค่ะ เข้ามาปุ๊บก็จะเห็นกิจกรรมระดมสมอง เขาก็สามารถ คลิกเข้าไปแล้วก็ไปที่สไลด์ที่ผู้สอนสร้างไว้เมื่อสักครู่ได้เลย นะคะ นี่ก็เป็นกิจกรรมง่ายๆ เราสามารถทำให้ ผู้เรียนระดมสมอง ผ่านทางสไลด์แล้วเราก็สามารถมอนิเตอร์ได้ โดยที่ใช้ Breakout Room ใน Zoom เป็นตัวเชื่อมประสานนะคะ จากนั้นเวลานำเสนอเราก็เป็นคนฉายสไลด์ภาพใหญ่ให้ใน Zoom นะคะ แล้วก็ผู้เรียนก็ ทำการอธิบายเล่าเรื่องประเด็นที่เขาสรุปความให้เพื่อนๆในชั้นเรียนได้ฟังได้นะคะ ตรงนี้เราก็สามารถเก็บไว้เป็นร่องรอยหลักฐานการเรียนรู้ เพื่อโพสต์กลับไปให้ผู้เรียนได้ว่า วันนี้ประเด็นที่เราทำกิจกรรมกลุ่มมีอะไรบ้างแล้วก็เซฟออกมานะคะ ขอบคุณค่ะ